มีใครขึ้นต้นที่สองไหมคะ ตามด้วยสี่
และสุดท้าย ห้า ครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะครับ ชื่อคุณธนาพรนะครับ จากหน่วยงาน ที เอ็นเอ็นนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ทีเอ็นเอ็นค่ะยินดีด้วยนะคะเชิญด้านบนเลยค่ะ
ขอเชิญแสดงตัวด้านหน้านะครับ
ค่ะด้านบนเลย โอ้โห รางวัลแรกด้วย แล้วเป็นรางวัลใหญ่ด้วยในงานนี้นะคะ
แล้วก็ต้องขอเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการจัดหา และส่งเสริมผู้ให้โลหิตแห่งสภากาชาดไทยนะครับ คุณวัลลภ เจียรวนนท์นะครับ เป็นผู้มอบรางวัลที่ด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ท่านประธานมามอบรางวัลให้แล้วนะคะ
ครับ ต้องขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีให้กับคุณธนาพรจากหน่วยงาน ที เอ็น เอ็น ด้วยนะครับ ที่ได้รับรางวัลใหญ่ไปเป็นท่านแรกนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ ต่อไปขอลุ้นโชคอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ตอนนี้มอบรางวัลติดต่อกันเลย แปด รางวัลแรกนะคะ รางวัลแรกเราจะเป็นอะไรเอ่ย เป็นทัมไดนะคะ ขนาด แปดจิกนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะมีให้น้องๆ
แปดกิกะไบต์นะครับ
มีผู้มอบรางวัลให้นะคะ เป็นผู้มอบโชคให้กับทุกท่าน จำนวน แปด ท่าน
แปดรางวัลนะครับ
นะคะแปด